สวัสดีครับ ช่องพิเศษแอนซันครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับ กิ่งสาวิตรีหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ตัดกิ่งใหญ่ๆไปชำนะครับผมนะฮะ วันนี้เรามาอัปเกรดดูนะครับ ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เราลองมาดูเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับผมนะฮะ เป็นกิ่งต้นพันธุ์ที่เราตัดออกมานะครับผม ตัดกิ่ง อันนี้ผมไม่ได้ทาปูนแดงไว้ นะครับ ผมนี่ชอบสาวิตรีนะครับ ลำต้นเขาจะเอี้ยวดีนะครับ ดูเต็มน้ำเต็มเนื้อดีนะฮะ กิ่งมาจากกิ่งนี้นะฮะ ต้นที่สอง แต่ต้นที่สามมาจากกิ่งนี้เลย กิ่งใหญ่ๆนะฮะ ตอนนี้ใหญ่เกือบเท่าท่อนขานะครับ ตอนนี้ เส้นวัดศูนย์กลางประมาณคืบหนึ่งประมาณยี่สิบเซนนะฮะ กิ่งใหญ่มากครับ นี่ก็แตกยอดแล้วดูสิครับ แตกยอดเร็วมากเลย ฐานสวยนะครับตัวนี้ ทรงได้ ตัวนี้ก็ฐานสวยเหมือนกัน นี่มาดูฝั่งนี้ยิ่งคลาสสิกค่ะ เหมาะที่จะเป็นบอนไซนะฮะ เหมาะที่จะเป็นบอนไซ เอานี่กิ่งสมบูรณ์แล้ว อีก ต้นนี้ก็ อันนี้สองอาทิตย์ครับผม สองอาทิตย์กิ่งก็จะแตกขึ้นมาแล้ว เป็นพุ่มแล้วนะครับผม อันนี้ตอนะครับ ตอส่วนกิ่งแล้วผมก็เอาไปชำ นะครับ เรามาดูกิ่งชำกันเลยนะครับ กิ่งใหญ่ๆเป็นยังไงบ้าง นี่ไงกิ่งใหญ่ๆที่เราตัดขึ้นมานะคะ กิ่งชำจากต้นพันธุ์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยยังไม่ตกแต่งนะครับ รอให้พุ่มเข้ามาเต็มก่อน กิ่งใหญ่ๆมี สามสี่ อันนะฮะ ท่อนใหญ่ อันนี้เราสร้างสร้างยอดนะ ตอนนี้ก็กิ่งใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ ชำกิ่งนี่ง่ายกว่า ติดง่ายนะครับ สาวิตรี ชำยังไงก็ติดครับ แต่ขอแค่มีดินนะฮะ กิ่งขนาด กิ่งขนาด ใหญ่กว่าหัวแม่มือจะติดง่ายนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เท่ากับสองนิ้วชี้ ผมชำมาเยอะเลยนะฮะ เนี่ยครับ สาวิตรีทั้งนั้นเลยนะฮะ ชำใส่อุปกรณ์ภาชนะ นะฮะ ดูที่ครับกิ่งใหญ่ๆ เริ่มแตกออกมาหมดแล้ว กิ่งเล็กจะไม่ค่อยแตกนะครับผม สังเกต นะกิ่งใหญ่ๆ อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำก่อน นะ แตกง่ายครับผม แช่น้ำไว้ ดินนี่เป็นดินเป็นดินใบมะขามนะคะ ผมใช้ดินใบมะขามเนี่ยต้นอยู่ข้างหลังบ้าน ใช้วัสดุเหลือใช้ นี่นี่เลยนะฮะ ชำไว้ในร่มนะครับตอนนี้ ชำไว้ในร่มก็ออกดีนะครับแตกยอดดีนะฮะ อยู่ในร่มลำไรนะคะ อืม ก็แตกแล้วติดละ ติดง่ายนะครับ อืมเนี่ยตัวนี้ตัวที่เราถ่ายคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับเริ่มแตกออกมาแล้ว แตกยอดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับมียอดมาให้เห็นแล้ว ง่ายเลยนะฮะ สำหรับทำบอนไซนะฮะ โครงสร้างเข้ามาอยู่แล้วนะฮะมันจะง่ายกว่า นะครับเลี้ยงง่ายนะครับผม พอติดปุ๊บสร้างรากไปประมาณปีหนึ่งก็เป็นบอนไซได้แล้วนะฮะ ผมเห็นเขาขายกันในกลุ่มเนี่ยโอ้แพงอยู่นะครับผมต้นละพันขึ้น ต้นนี้แหละครับต้นที่คัดมาจากกิ่ง นะฮะ อันนี้ไม้หกเดือนนะครับ โครงสร้างฐานเข้ามาแล้ว เราสร้างฐานเข้ามาได้แล้วนะครับสร้างฐานจากกิ่งนะครับกิ่งใหญ่ ใช้ระยะเวลาไม่นานมาทางลัดนะครับผม ดีกว่าเราจะเริ่มใหม่ทั้งหมดนะฮะ ดีกว่าเราจะเริ่มจากกิ่งเล็กกว่ากิ่งมันจะโตนะฮะ มันก็ยากนะครับ ตอนนี้ ฤดูนี้หน้าร้อนนะครับผมร้อนแล้วฝนลงด้วยนะฮะ เฟื่องฟ้าก็จะออกดอกแบบนี้แหละครับ ต้นนี้นะฮะ อันนี้เฟื่องฟ้าธรรมดานะครับผม นะฮะเฟื่องฟ้าธรรมดา